มันเกี่ยวเงี้ยเพื่อน
เฮ้ยโทนี่ถือ
อ๋อมันเป็นชีสไอ้นี่เอาไว้นะกินนี่อร่อย กินเดียวกินเดียวกินเดียว พอไอ้ป๊อปเรามาซื้อมาเผื่อ
มันไปไหนแล้วอ่ะหายิงแล้ว
กลับแล้ว
อ๋อ
กูต้องให้มันกลับบ้านบ้างแหละตัด มันอยู่กูจะเป็นเมียกูอยู่แล้วไอ้เหี้ย
อีส
สามดิ
ไหนดูเกมรับสิ reset ว่ะเขารอ reset ว่ะพี่ ช้าจัดเลย
จริงๆเลย
จับจับเด้อสู โคตรวิ่งเลยว่ะ คิวปีดูยากพี่ดูยากครับดูยากเดี๋ยวเราลองดูว่าว่าจะแก้ไขยังไง
อ่าลืมได้นะ
อือหือ อือหือไม่ดอกนี้ตายแล้วตายอีกสองทีตายตาย ภาพไม่เห็นภาพไม่ตรงเรียบร้อยห้าทีก็ไม่ตายอย่างนี้หกทีก็ไม่ตายเจ็ดทีก็ยังไม่ตาย แปดทีก็ยังไม่ตายเพราะภาพมันไม่ตรง สิบทีมาเจฟันสิบทีถึงจะตายไอ้ที่จงหนังอย่างเหนียว เบนเบนเบน เบนเออเบนอยู่ป่ะครับ
ไม่น่าอยู่พี่
ตรงไหนไม่อยู่อ่ะเต้นเต้นเออวันนี้พี่อยากให้แก้ไขจุดให้อ่านง่ายกว่านี้ได้ไหม
เนี่ยกำกำลังแก้พี่
โอ้เยี่ยมเลยเอาให้อ่านง่ายกว่านี้หน่อยนะ
เฮ้ยแก้แบบ
ไอเซนลืมนี่เป็นครั้งอะน้อง
ครับยังไม่
ขอให้เห็นชัดกว่านี้ดูดูรู้เรื่องกว่านี้
ได้ครับได้ ไม่ถึงเฉพาะของสีขาวพี่ใช่
ไม่ใช่เด็กหมายถึงว่า คนที่ฆ่ากันเนี่ยมันต้องเห็นนะว่าว่าใครฆ่าใครอ่ะชัดกว่านี้มันดู
มันไม่รู้เรื่องเพราะว่ามันเป็นสีขาวไงพี่
ก็ได้ก็ลองลองเปลี่ยนสีดูก็ได้
ได้พี่
อ๋อแล้วเป็นสีฆ่าเป็นสีน้ำเงินถูกไหม
ใช่พี่เนี่ยเห็นไหมบีซีเห็นชัด
เออแต่พอสีขาวเก็บมันดูไม่รู้เรื่องว่ะ เออของ B C เห็นชัดแจ๋วเลย
ผมแก้ให้ครับ
ยี่สิบวิสิบวิ
โดนนะเนี่ย
โอ้ยรับ ครับ เดี๋ยวว่าเปิดตู้ด่าเลย
เปิดแล้ว
เปิดอะไรอ่ะ
เจ็ดแม่บิลลี่ แบงค์
โอ้โห บิลลี่ยี่สิบสามคิวเลยเหรอวะ
ป้อง
ไอ้เหี้ย
เจ็ดแม่ไอ้เหี้ยปอ
ก็ไปเลยเพื่อน เอ่อเดี๋ยวพี่ปิดเสียง stream แป๊บนึงใครเปิด stream ดูปิดเสียงไหมแป๊บเดียว
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงแป๊บนึงครับ
สิริไม่ได้ลงครับสิริไม่ได้ลงครับ เดี๋ยวเราดูรอบนี้รอบนี้กัน ถ้ารอบนี้ไม่มีอะไรผิดพลาดรอบนี้ดูไว้ต้องชนะขาดกว่าเดิม
ได้เหมือนเดิมอ่ะ
เขากลัวปากฉลามเราอะเพราะถึงแบนปากฉลามเราเยอะ
ได้เหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนดาฟเลย โอเค ไอ้เหี้ยเหลืองวิ่งมันวิ่งท่าเหี้ยอะไรกันวะ ได้อยู่
อ่าโอ้ยแสบปากว่ะไอ้เหี้ย
ไปดูดิ ทำแบบที่เราทำไหมเพื่อน
เป็นชิบหายอ่ะ
ดุย เฮ้ยรอบนี้ไฟไว
โอ้โหเฮียบังโดเนเมชั่น
เขาโดนยิง เขาได้หนึ่งธงละอย่างเงี้ย เขาได้หนึ่งธง แก้เกมมา แก้เกมมา ช่วยตาย ดูฉากแก้เกมแล้วพี่แบงค์
อืม
สามสิบวิ reset fight ดีๆ
เขาแก้มาเขาไม่เก็บของอ่ะ
ฮะ
เขาไปแก้มาแล้วเขาไม่เก็บของแล้ว
เขาแก้มาคือเขาทิ่มเลยพี่
พี่รับพยากรณ์ให้ไม่ได้ไปเติมเลยเนี่ย
ฮะ เฮ้ยแม่เจอแอบพุ่มแม่เย็ด ไอ้แม่แอบพุ่ม แอบพุ่มแล้วตาย ไอ้แม่เอาปากฉลามแอบพุ่ม นี่ร้อยจอน ไม่สมควรเลยที่จอนจะมานั่งเก็บธงเนี่ย ใช่ไหมพี่แบงค์
ไม่รอบคอบเออแล้วไม่รอบคอบด้วย
ไม่สมควรเลย ไอ้แม่เจอแอบพุ่มไอ้แม่เย็ด ไม่สมควรอย่างยิ่ง
เกมต่อเขาไม่เก็บทรัพยากรเลย บี ซี เห็นปะแม่งยับเลย
เขาเขาเล่นเซตเดียวเย้ยแล้วเขานำอ่ะเห็นไหมล่ะ
เออ ใช่อยากจะพลิกกลับมาชนะได้ถ้าเขาไม่เติมทรัพยากรทรัพยากรเขาหมด เอาแพ้แน่
ต้องต้องไฟกับเขาทั้งทั้งทางอ่ะพี่
แต่เราก็ต้องแอบไปเติมด้วยทรัพยากรอ่ะ
ใช่เราต้องเติมแล้วไฟทั้งทางแต่ว่าอย่าลืมว่าเขานำยิ่ง นำเยอะแค่ไหนเวลาในการเก็บมันไม่พอ กูดาวสามสิบวิก็จะได้แต่ละธงอ่ะไป เซตมาดีๆ อ้าว reset ก่อน แบงค์จำด้วยนะช็อตเมื่อกี้ไอ้จอนใช่ไหม
อืม
ประมาทเลินเล่ออ่ะพี่แบงค์
อืม
ไม่ไม่สมควรอ่ะคุยกันแล้วว่าไม่สมควรเลย ไอ้แบงค์เจอแอบพุ่มไอ้สัตว์
แล้วมืดทำไมถึงเก็บแบบนั้นวะเดี๋ยวจำไม่ได้ ไม่ควรเลยมืดเราคุยว่าให้ให้เล่นหรือว่าไอ้นี่ รอเพื่อน
ไม่มันเก็บได้พี่แต่มันต้อง cancel เนี่ยถูกปะล่ะ
ก็ให้ไง
เก็บยาวเหรอ
เก็บยาวดิจนเขาเล่นมาไอ้ที่นั่นเลย
อีกนิดเปล่าอีกนิดเปล่าอารมณ์แบบอีกนิดเปล่า เอ้าจังหวะนี้เพื่อนตัดสินใจมาไล่เก็บของ ไล่เก็บของคนนึง เย็ดแม่นะไอ้ก๊อฟมาจับบังไอ้สัตว์เอ้ยแล้วกูได้ดูบังเนี่ยนะเย็ดแม่ยืนเปี่ยวเหงาอยู่คนเดียวเย็ดแม่เดินบนอยู่นะไอ้เหี้ยธงตัวเองรักเหลือเกิน ไอ้ก๊อฟ ไอ้เชี่ย
พี่เฟิร์สอยู่ในไหนอะ
จอโดคีเรียบร้อย
ดูในดิสเนี่ย ไอ้กูบินไม่ได้ กูต้องมาดูในดิสเนี่ย ไปแพทดีกว่าไอ้เหี้ย เออไอ้เหี้ยแม่งจับมุมกว้างกูดูแพทแล้วไอ้สัตว์ เร็ว
เฮ้อ
ยังไงมันซีถือปืนยิงไอ้สัตว์โคตรโคตรกากเลยยันแม่ นี่เขาเก็บอยู่ดูดู
มันเตะมันลงรถมันเตะมันลงรถบอกเลยอย่าเตะมันลงรถเราปืนยิงของมึงไล่สัตว์ ไอ้บอยพลรุดดิตอนแรก
ได้สามธงครับ เรียบร้อย เอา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  reset ไปทะลุ ไปแล้วทะลุเลยเพื่อน
ตายหมด
ทะลุ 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 ไม่มีสักคน
สวยป่ะหลง
ไปเออพี่โบ๊ทไป
สวยพอตีตายสามคนเย็ดแค่
ไป
ช็อตที่เฮียพรโคตรสวย
ไป
เก็บดึงเป้าเก็บดึงเป้า ทางนี้ไม่สวยละ
ช้าไปพี่ นะพี่แบงค์
เออทำนิดนึง
ช้าไปช้าไป จอน
สวยว่ะ
นะ
สวยว่ะหลง
ขอเพื่อนขอเพื่อนเก็บธงนั่นแหละนั่นแหละไอพรปล่อยเพื่อนเล่นปืนโฟกัสไอพร
คาเซิล
เออ ไม่ต้อง cancel ดิมันรู้แล้วพี่
เจ๋ววะ เจ๋วหมาเลยอะ
มันเห็นแล้วเมื่อกี้
คิดว่าไม่เห็นไง
เออไม่ต้องโฟกัสแค่นั้นแหละ ดอกอีกดอก ได้แล้วไอ้เหี้ยเรียบร้อยพรเก็บธง ตอนนี้ reset fight เว้ยเพื่อนสามสิบวิ reset fight ดีๆเออ กลับได้กลับนะเพื่อนครับ เซตใหม่ได้นะ จะเติมเอามันจะเสียเยอะนะ โอ้เติมงี้เสียของนะจ๊ะ ไม่ดีป่ะพี่แบงค์มันควรมันควร
ลากกลับอะลากกลับ
มันควรทิ้งนะ
อืมลากกลับ
แล้วค่อยมาเติมเอาเติมเติมฝั่งเราเนาะ
เพราะวิ่งเข้าปากวิ่งเข้ามาปากฉลามเขาก็แอนิเมชันตายอยู่แล้วไง
แล้วค่อยแล้วค่อยใช่มันมันต้องมันต้องมันต้องเซตใหม่อ่ะไม่ใช่ว่าวิ่งหม่งหม่งหม่งไปอย่างเงี้ย
พี่คังไหมไม่ไม่กูเผ็ดคนเฮียราคามันบ้าวะ
อ๋อคือแบบลุ้นจัดเหรอ
กูเผ็ด
เออเซตให้ได้เพื่อน จังหวะเอานั่นแหละพี่โบ๊ทสวย ไว้นั่นแหละสวยพี่ดึงไว้ เก็บอยู่ สวยบัง cancel เกมมัน cancel อยู่ เก็บ cancel อีกเย็ดแม่เก็บเก็บ cancel เออบังสวยอีกตัวอีกตัว
สกอตโดนหลอกเข้าแผงเขาแล้ว
เฮ้ยเย็ดแม่เอ้ยมัน
สกอตโดนหลอกเข้าแผงเขาแล้วเนี่ย
ทำไมอะ จะจับเองไงดิ
สกอต cancel สิบเอ็ดสิบสองฆ่าแม่งหมดไปเลยก็ได้นะเว้ย หน้าฆ่าแม่งหมดไปเลยแล้วค่อยชุดเดียวเลยเย็บแม่
เขาได้ธงแล้วพี่ เขา reset ได้ด้วยผมบอกให้ fight อย่างเงี้ย
พี่เขา reset ไม่ทัน เราถือธงเขาก่อนจริง
สวนไปดิเออมันสวนแล้วนี่ว่าโอเคได้แล้วพี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้แล้ว โอเคอย่างงี้ได้แล้ว เฮ้ยไม่ได้ เอออ๋อไอ้เหี้ยยังไม่ตายด้วยว่ะเว้ยไอ้เหี้ยโทดี้ตายเรียบร้อยพันเพื่อน ไปนู้นให้หน่อยเก็บได้เปล่าเหมือนจะได้นะ
เออสุดยอดบัง
ได้ปะ
ได้ได้ได้ยังไงก็ได้ยังไงก็ได้
ได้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  ได้
แต่แต่ช็อตนี้พอได้เขาแล้วเนี่ยมึงยังไงต่อ
reset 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 แล้วค่อยไปอีก reset เพื่อนอย่าไปอยู่ตรงนั้นเยอะ
กับอีกอย่างมันต้องฆ่าตัวเสกของเขาเหลือให้เนี่ยฆ่าทิ้งให้หมด
ใช่มันต้องมันต้องไล่ฆ่าไว้พี่แต่ถ้าไล่ฆ่าไม่ได้เขาเริ่มมาเยอะเราต้อง reset ไง
เนี่ยมันต้องฆ่าสองตัวเย็นแล้ว
ไม่แต่นี้เนี่ยแต่แต่อย่างนี้ฆ่าได้แล้วอ่ะพี่คนมันเยอะเยอะจริง อยู่แทบหมดเลย
เนี่ยไอ้พวกสองตัวนี้ต้องไม่รอดแล้วอ่ะมันต้องมันต้องมันต้องตายอ่ะ
ไล่ไป ไม่ไม่มันเป็นปืนไว้พี่มันจุกได้ง่ายก็ปล่อยไม่เป็นไรเล่นไฟกลางก็ได้ อ่ะมึงต้องไฟเลยมึงต้องไฟเลยฮัลโหลเพื่อน
เนี่ยมันไม่ครบแล้วเนี่ยเอ้ยสวยว่ะปีเตอร์
อ๋อเก็บแล้วเก็บแล้วยิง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  ยิงเออ
จอโดนยิง
แหละนั่นแหละนั่นแหละคุมไว้ครบเพื่อนครบเพื่อนครบเพื่อนปืนไม่ต้องโฟกัสเลย ปืนอีกดอกขออีกดอกสกอตโอ้โหเฮียเอ้ยได้พอดี เกือบแล้วมึง ตายหมดแล้ว reset